นางสาวณัฐนิดาสิริพุทธเจ้าของร้านหจก.นิวอาร์ต สองพันสิบเก้า ตั้งอยู่ริมถนนอุบลตราการใกล้กับตลาดบ้านดู่เทศบาลนครอุบลราชธานีกล่าวว่าร้านหจก.นิวอาร์ต สองพันสิบเก้า เป็นร้านรับทำป้ายโฆษณาและผลิตสื่อสิ่งพิมพ์โดยตลอดเวลาที่ผ่านมามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีทั้งงานของบริษัทเอกชนและหน่วยงานราชการซึ่งถือว่ายอดสั่งทำป้ายและสิ่งพิมพ์ต่างๆมีจำนวนมาก แต่หลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ส่งผลให้ทางร้านได้รับผลกระทบพอสมควร เนื่องจากลูกค้าที่สั่งทำป้ายจัดงานต่างๆ เลื่อนการจัดงานออกไป ในส่วนของการสั่งทำกราฟิกต่างๆ ก็ลดลง แต่ก็ยังพอมีลูกค้าเป็นหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐเอกชน มีการสั่งทำป้ายต่างๆ เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันก็มียอดสั่งทำสติกเกอร์สินค้าต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนื่องจากมีอาชีพใหม่ๆ และธุรกิจขนาดเล็กเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว หลังจากสถานการณ์เริ่มผ่อนคลายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ แต่ในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่งผลให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการลดลงอีกครั้ง แต่เนื่องจากทางร้านมีประสบการณ์มาแล้วในช่วงการแพร่ระบาดรอบแรก ดังนั้นจึงสามารถวางแผนการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทัน
ปี หกสี่ ที่เปิดมาใหม่หลังปีใหม่ แน่นอนมันมีโควิดรอบสองเข้ามาแต่ว่ามันเป็นช่วงปลายธันวาใช่ไหมคะ งานที่กำลังจะแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเอ่อปีใหม่ งานเทศกาลวันเด็กที่มีนัดที่จะกำลังจะผลิตหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ยกเลิกแล้วก็เลื่อนไปหมดก็คือโดนเหมือนรอบแรกเลยค่ะ <laughs> ก็หนักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรามีประสบการณ์จากรอบแรกแล้ว แล้วก็ตั้งรับว่าต้องเป็นไปในทิศทางไหน มันมีงาน cancel มีงานลด แต่มันก็จะมีงานที่จับต้องได้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่องานสติกเกอร์นะคะ ที่คนอยู่บ้านกันมากขึ้น ก็จะหาเอ่ออาชีพใหม่ๆทำ ก็จะมีสั่งสติกเกอร์เยอะ สั่งเอ่อสติกเกอร์ติดเจลแอลกอฮอล์เยอะขึ้น แล้วก็เอ่อมีธุรกิจเล็กๆใหม่ๆเยอะขึ้นที่มาทำด้วย แต่ก็ยังไม่มากมาย แต่ก็พอไปได้ค่ะเอ่อร้าน New Art นะคะ ตั้งอยู่แถวตลาดบ้านดู่ เลยแยกสนามบินมา หกร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ เป็นตึกแดงค่ะ ทาสีตึกใหม่สีแดง แล้วก็มีบันไดวนข้างหน้านะคะ หาง่ายค่ะ หรือว่าติดต่อทางเอ่อเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า โทรมาได้เลยค่ะ ยินดีรับใช้ทุกท่าน
สำหรับร้านหจก.นิวอาร์ต สองพันสิบเก้า เป็นร้านรับทำป้ายโฆษณาและผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ทุกชนิด ตั้งอยู่ริมถนนอุบลตระการใกล้กับตลาดบ้านดูเทศบาลนครอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง สอง หก หก หนึ่ง